ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับตอนนี้กลับมาอยู่ที่ลำตะคองนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดกำเนิดของผมเองนะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นหรั่งลำตะคองนะครับเนื่องจากว่าเกิดแถวนี้นะครับวันนี้ถือว่า เยือนถิ่นเก่ากันแล้วกันนะครับตอนนี้มาที่อ่างเก็บน้ำนะครับเขายายเที่ยงหรือว่า เขาเรียกว่าทะเลสาบลำตะคองนะครับซึ่งอยู่ด้านบนเขายายเที่ยงนะครับเป็นการ ผลิตไฟฟ้าแบบสูบกลับนะครับคือสูบจาก เขื่อนลำน้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับแล้วก็มากักเก็บไว้นะครับด้านบนซึ่งเป็นสระนะครับแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับของการไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆดูบรรยากาศนะครับดูความสวยงามความน่าสนใจ ครับอ่างเก็บน้ำบนเขายายเที่ยงนะครับซึ่งเป็น เก็บน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เป็นพลังการผลิต ไฟฟ้านะครับปั่นไฟฟ้าแบบสูบกลับ นอกจากเก็บน้ำได้แล้วนะครับเก็บน้ำแล้วก็ยังเป็นผลิตไฟฟ้าได้แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับจุดเช็คอินนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมานะครับตอนนี้นะครับ นะครับก็จะมีกังหันนะครับ กังหันลม ผลิตไฟฟ้าเช่นกันนะครับของกฟผ.นะครับ นี่ครับพอดีในช่วงที่ผมมานี้ครับก็จะมีการจัดวิ่งมาราธอนในวัน พรุ่งนี้นะครับนี่ครับเกสต้า X Trail นะครับ Explore อีสาน Unseen นะครับ ก็ทางกฟผ.นะครับก็จะจัดวิ่งมาราธอนทุกปีนะครับในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับ วิ่งนี่ครับวิ่งรอบ อ่างเก็บน้ำนี่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น จุด ไฮไลท์สำคัญนะครับเพราะว่าตรงนี้จะสามารถมองเห็น เขื่อนลำตะคองนะครับ อ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ นะครับ ที่เหลียวเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ใหญ่โตนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับเนี่ย จะมีกังหันลมอยู่ข้างๆนะครับ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งวิวที่สวยงามนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับจากปากช่องมาก็น่าจะประมาณ ก่อนทางแยกก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับขึ้นมานี้ก็ประมาณสักสิบ กิโลได้นะครับ ครับช่วงเย็นๆนะครับอากาศตรงนี้เย็นสบายนะครับมีลมพัดมา เรื่อยๆนะครับ นะฮะจะเห็นจาก แรงกระเพื่อมของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้ถึงเหมาะกับการตั้งกังหันลมนะครับเพื่อผลิตไฟฟ้านะครับ ในอดีตนะครับก็จะเป็นเขานะครับก็ทางกฟผ.นะครับก็ได้มีการขุดนะครับเป็นทะเลสาบเพื่อกักเก็บน้ำผลิตกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งด้านล่างก็จะเป็นอุโมงค์เข้าไปนะครับซึ่งผมเคยเข้าไปมารอบหนึ่งแล้วนะครับ จะมีอุโมงค์อยู่ด้านใต้นะครับซึ่งสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ มาผลิตกับผลิตกระแสไฟฟ้าแบบสูบกลับนะครับ ตรงนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมี กังหันลมนะครับผลิตไฟฟ้านะครับ นี่ครับแผนด้านนี้ก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ นะครับ นี่นะครับ จุดกำเนิดของผมเลยนะครับในเขื่อนลำตะคองนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็น ตำบลเลยนะครับตำบลจันทึกนะครับเนี่ยครับ ทั้งตำบลเลยนะครับนามสกุลผมก็บ่อจันทึกนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยนะครับก็คือ ทะเลสาบลำตะคองหรือเขื่อนลำตะคองนะครับ ด้านล่าง ซึ่งใครที่ขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเห็นวิวแบบ สุดลูกหูลูกตานะครับหรือว่าพาโนรามานะครับตรงนั้นก็จะเห็นนั่นนะครับเป็นถนนนะครับ ซึ่งมีทั้งมอเตอร์เวย์และถนน ปกตินะครับถนนมิตรภาพนั่นเองครับ นี่ครับ ตอนนี้วิวตอนเย็นๆนะครับ กำลังสวยนะครับด้านนั้นก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ให้ชมวิวแบบ รอบๆไปก่อนนะครับ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับผมในการ ก็คือมาทอดกฐินที่บ้านนะครับมาเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินก็เลยถือโอกาส มา พามาชมนะครับความสวยงามนะครับซึ่งก็อยากโชว์นะครับว่า บ้านตัวเองมีอะไรสวยงามน่าสนใจนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับที่สนใจอยากจะมาเที่ยว ปากช่องนะครับปากช่องไม่ได้มีดีแค่เขาใหญ่นะครับ ปากช่องยังมีอีกหลายที่นะครับ ที่สามารถที่จะ มาเที่ยวชมได้นะครับ นี่ครับ ก็จะใครที่เดินไม่ไหวนะครับก็มีรถกอล์ฟมีจักรยานนะครับไว้บริการนะครับ ส่วนใครที่แข็งแรงก็ มาเดินนะครับจ็อกกิ้งวิ่ง ออกกำลังกายได้นะครับ นี่ฮะ พระพุทธสิริสัตตราชนะครับหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ซึ่งประดิษฐานอยู่บน อ่างเก็บน้ำนะครับด้านบนนะครับเขายายเที่ยงนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับสำหรับ อ่างเก็บน้ำตอนบนโรงไฟฟ้าลำตะคอง ชลภาวัฒนานะครับก็ตรงนี้ก็ จะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นะครับจะมีลายกังหันเล็กนะครับซึ่งนำมาโชว์หรือว่าจำลองให้ นักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถที่จะเดินไปไกลๆครับก็ดูกังหันเล็กไปก่อนนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะมีการจัดเป็น เรียกว่าเป็นป๊อปถ่ายรูปนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับด้านหลังก็มีกังหัน ลมนะครับเป็น background นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ ถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ตะวันกำลัง ตกดินนะครับหรือว่าพระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้านะครับ ตรงนี้จะก็จะสวยนะถ่ายรูปตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นรายละเอียดของ นี่ครับ กลุ่มของเขาเรียกว่า โคราชจีโอพาร์คก็คือรวม จุดหลายๆจุดซึ่งมองไปแล้วจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ก็ต้องขึ้นมาที่นะครับบนเขายายเที่ยงนะครับก็จะมี รายละเอียดนะครับต่างๆนะครับซึ่งองค์ประกอบรวมนะครับของเขื่อนลำตะคองนะครับของเขายายเที่ยงของ กังหันลมนะครับก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับให้นักท่องเที่ยวได้ มาดูรายละเอียดนะครับซึ่งทางกฟผ.นะครับก็เรียกตรงนี้ว่า โคราช คีโอพาร์คนะครับ นะครับ ก็กังหันฟาร์มตรงนี้นะครับมีกังหันลมหลายตัวนะครับตั้งอยู่ มองไกลๆนู้นนะครับที่เป็นตัดๆนะครับก็คือเขากระโดงนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะมองเห็น นะครับ อ่างเก็บน้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็น บรรยากาศที่ ดีมากครับอากาศเย็นๆนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เนื่องจากตรงนี้สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบ พาโนรามาหรือว่าแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะนักท่องเที่ยวก็จะมา นั่ง นะครับนั่งชมวิวมาเช็คอินกันตรงนี้นะครับแล้วก็มองถึงวิวทิวทัศน์กังหันลมนะครับภูเขา ต่างๆนะครับ ตอนนี้เริ่มเย็นนะครับก็เริ่มมีไฟแสงสีเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟสีอยู่รอบๆสระหรือว่ารอบอ่าง รอบทะเลสาบด้านบนนะครับเขายายเที่ยงเนี่ยนะครับ อ่างพักน้ำตอนบนโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาครับ